เอาอีกแล้วครับ โอ้โหชีวิตขึ้นเขา ไอตอนแรก เข้าใจว่าตอนแรก ไม่เหนื่อย ไอ้เหี้ยที่ไหนได้ เหนื่อย นึกว่าไม่เหนื่อย ฝนแรงปุ๊บก็มาเลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บวิวดีมาก สวยมากครับสวยมากสวยมาก ที่ดินพ่อกูก็มีนะแบบนี้ แต่ทำไมพ่อกูไม่ทำวะ
เดี๋ยวด้วย
เออมันยังดูไม่ได้หรอกดูของมาม่าดูของมาม่าก่อน
เออนี่ตรงนี้ เขาวันนี้สวย
เดินกันหอบครับงานนี้ เดินกันเหนื่อย เนี่ยให้ลูกกินข้าวเย็นนี้ได้เลย ใครใครบวชก็บวชใครแก้บวชก่อนก็ได้ <laughs> สวยมาก เอาไปถ่ายรูปกับป้ายเพราะว่ามาถึงแล้ว นั่งที่ร่มไว้ก่อนมะ
ลูกแม่กับลูกพ่อ ลูกพ่อกับลูกแม่ หมดเลยไว้ อ่าเยอะเดี๋ยวเปียก
แต่มาเตะเตะตายคนโยไม่เอาลูก
ไปเล่นน้ำทำไม ทำสวย ใช่ใช่ใช่ อีกสองปีก็จะสวย ไม่
ไม่มี